อยู่ที่เวทีมวยราชดำเนินครับศึก RWSx เกียรติเพชร วันเสาร์ที่ สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบ โอ้ย โอ้ย หล่น หล่น โอ้ย อาดัมวีน่ามวยไทยครับ โอ้โห เอาชนะ ที เค โอ ยกที่หนึ่งครับ สตาร์บอย เพชรเกียรติเพชรไปแบบเหลือเชื่อครับ เดี๋ยวดู ภาพช้าชัดๆกันอีกรอบครับ โอ้โห ใครจะเชื่อสตาร์บอยโดนน็อกครับ โอ้โห แข้งซ้ายตีนเดียวครับ ตีนเดียวลิเกเลอร์ครับ นี่ครับ โอ้โหบรรยากาศ ยังไม่ฟื้นครับ เดี๋ยวไปดูภาพช้าชัดๆกันอีกรอบครับ โอ้จังหวะครับ เหมือนนกปีกหักครับจังหวะนี้ครับ ปั๊บเต็มปลายคางครับ โอ้โห ส่งล่างของสตาร์บอย นักชกรุ่นพี่วัย สามสิบสี่ ปีครับ จากจังหวัดสุรินทร์ไปให้กรรมการนับแปดครับ นี่ครับ ตีนเดียวเลิกครับ โอ้โห นี่ครับ โอ้โห เต็มกระด้งคางครับ โอ้โห กระด้งคาง เป็นทางด้านอาดัม วีน่ามวยไทยครับ เอาชนะ ที เค โอ ยกที่หนึ่งครับ สตาร์บอยเพชรเกียรติเพชรครับ โอ้ สุดยอดครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมครับ จากประเทศแอลจีเรียครับ
A superb performance. Next month, Rajadamnern Stadium will hold the greatest Muay Thai tournament in the world.
โอ้ อาดัมน้อยได้เข้าทัวร์นาเมนต์ครับ
Tournament twenty twenty-three with three million baht in prize money. You did a great job, so you have received R W S Golden Ticket.
ได้ไปลุยทัวร์นาเมนต์ครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมมาจากคลิปนี้ผมพลกล่าวผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วย ฝากกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ